แล้วพี่น้องไปหดผักหดหญ้าเลยเฮานะคะ ไปหดผักหดหญ้าก่อน ฟ้ากระตากผ้า ไปสาวเดือนพาไปรดผัก รดหญ้าเฮา หดผักหดหญ้า รดผัก สายแล้วนะคะทุกคนค่ะ มารดผักก็ได้เนาะ ใบที่สามมันกำลังสิป่งพี่น้องเอ้ย สายแล้วได้สิบโมงแล้วเด้อพี่น้องสาวเดือนก็หากันมาโฮดเพิ่นนี่เด้อพี่น้องเอ้ย เอาบ่เป็นหยังเพราะว่าเมื่อวานสาวเดือนโฮดแล้วนะ ก็สิให้เพิ่นให้น้ำเพิ่นบ่หลายปานใดดอกพี่น้องป้องปายนะ เพราะว่า อันนี้พี่น้อง ปลูกใส่กะละมังน้ำเพิ่นซึมเข้าไปก็ อ่า ย้านฮากเพิ่นตายหั้นนะพี่น้องค่ะ เฮาสิใส่พออันประมาณจักหน่อย เขือเทศกำลังแตกใบที่สามแล้วเด้อพี่น้อง ใจเย็นๆนะคะทุกคนค่ะ สาวเดือนก็แห้งยังให้ใหญ่ไวๆสิได้เอาเพิ่นไปกล้าเนาะ สาวเดือนก็โอ้ พยายามใจเย็นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาถ้าเฮาเอาออกไปได้แล้วมันสิได้เฮ็ดเป็นถุงเป็นระเบียบจักหน่อยนะพี่น้อง นะคะ อันนี้เพิ่นก็ยังอันอยู่ในอันแนวเพาะอยู่เนาะ อันนี้นี่โชว์ผลงานนะคะทุกคนค่ะ กระเทียมเฮา ที่ปลูกมื้อนั้นน่ะ ออกแล้วได้พี่น้องนี่ นะคะ โชว์ผลงานเลยวันนี้นะคะ กระเทียมของเรานะคะ ทุกคนค่ะ ออกยอดแล้วพี่น้อง นะคะ ได้กินเร็วกระเทียมพี่น้องเอ้ย เพิ่นนั่นทอดใบทอดยอดยาวจังหน่อยสาวเดือนกะลิไปกินแล้วเนี่ย นะคะ เนี่ย อันนี้ก็คือกันพี่น้องนี่นี่เด้กระเทียมสองต้นที่สาวเดือนมาปลูกก่อนนะคะ ทุกคนใหญ่แล้วนะคะ ต้นมะเขือสาวเดือนก็เริ่มแล้วเริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง ให้น้ำเพิ่นจักหน่อยก่อน ให้หลายก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย คือว่าวหั่นละเนาะ ให้พอประมาณ ให้หลายก็ฮากเน่า ย่านฮากเพิ่นเน่าฮาก น้ำหงเพิ่นหลายเนาะพี่น้องเนาะ นี่ หอมกำลังงามนะพี่น้องหอมกับพ่อกระเทินอ้าสาวเดือนลืมอีกแล้ว ว่าจะซื้อหอมมาปลูกลืม ลืมหอมแขกนะพี่น้องนะ ลืมซื้อซะ
แม่
หืม
กินเฮียมอ่ะ
เอ้ยเจ้าของกินเฮียเนาะ นุ้ยน้อยพี่น้อง มากินนั่น นมใกล้ๆล่ะเฮียเพิ่นว่าโอ้เฮีย โอ้ยผักอันนี้ก็เริ่มใบทอดใบที่สามนะคะ ทุกคนค่ะนะ เอามาเลยพบพ่อกับสาวเดือนในคลิปต่อไปนะคะ ทุกคนค่ะนะ สวัสดีค่ะ